สวัสดีครับ จะดีไหมครับ หากผมจะบอกว่าวิดีโอที่มีความยาวเพียงหนึ่งนาทีที่เรากำลังชมด้วยกันอยู่ณตอนนี้เป็นการสรุปเรื่องราวที่สมควรเกิดขึ้นที่สุดสำหรับรอบหนึ่งปี ในการเกิดขึ้นมาในการต่อสู้ชีวิตในการ เดินทางของนักสู้ภูวัวมาเป็นลูกสาวแห่งชาติ มาอยู่ภายใต้การดูแลการอบอุ้มของทุกท่านนะครับ สิ่งที่สมควรที่สุดก็คือการที่น้องกันยานะครับ ผู้ที่เกิดมา ไม่ครบ กลับกลายมาเป็นช้างที่อยู่ในภาวะที่ไม่ขาดคำว่าไม่ขาดของผมหมายถึงว่าณตอนนี้ ของขวัญวันเกิดครบรอบหนึ่งปีที่เรา มอบให้กับน้องกันยาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะพาจะดูแลจะปกป้องชีวิตน้องกันยาได้ดีต่อไปในอนาคตนะครับ เรากำลังอยู่กับ น้องกันยาที่พักผ่อนอยู่ภายใต้การดูแลของแม่โมลานะครับ แล้วเราเชื่อว่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในขวบปีที่สองของน้องกันยาเนี่ยภายใต้การดูแลของครอบครัวใหญ่โดยมีแม่โมลาแล้วก็แม่วันดี น้องสาวแห่งชาติก็คือทารินนะครับรวมถึงเมคาด้วยนะครับจะเป็นสิ่งที่ ช่วยเสริมช่วยทำให้ทุกอย่างของการก้าวสู่ย่างปีที่สองของน้องกันยาเนี่ยมั่นคงและมีความหมายขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่เติมเต็มและมีส่วนร่วมในการดูแลช้างทุกเชือกโดยเฉพาะน้องกันยาในบ้านร่มแดนช้างนะครับช่วยแชร์นะครับแล้วก็ช่วยชื่นชมแล้วก็หลับฝันดีแล้วเราเริ่มต้น ชีวิตกับเด็กหนึ่งขวบหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้ด้วยกันครับ
แล้วละมือแน่
วันนี้กระยาเล่นนาดีหน่อยครับเพราะว่ามาหลายรอบแล้วครับ เขาไม่ได้กลัวครับพอดีเขาเล่นไม่เตะครับตอนนี้รู้สึกว่าเขาเล่นเตะแล้วครับ วันนี้แม่ธรณีก็มาด้วยครับ แม่ทอ ลาละเมอ ตัวนี้คือกระยาน้อย กับมุลา รู้สึกว่ากระยาจะชอบเล่นกับลาละเมอครับ พี่สาว